ยินดีต้อนรับค่ะสองหัวใจสองประเทศหนึ่งเดียวรวมกันคือช่อง Monkey and Gorilli นะคะ วันนี้นะคะ Monkey จะพาทุกคนอ่า Monkey จะพาทุกคนไปเลือกตั้งนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ Monkey ได้พาสอ่าได้พาสปอร์ตเจออ่าเยอรมนีนะคะ ก็คืออันนี้ยังได้ไม่ถึงเดือนเลยนะคะ เราก็มีจดหมาย จดหมายแบบนี้ค่ะ ให้เราไปเลือกตั้งนะคะ แล้วก็การเลือกตั้งตรงนี้นะคะ ก็เป็นเลือกตั้งของระดับอำเภอนะคะเขาก็อันนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนะคะไอ้เลือกตั้งครั้งนี้นะคะเขาจะเป็นการเลือกตั้งที่แบบว่า คุณเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้มีอ่าเขาเรียกอะไรนะ มีกังหันเครื่องปั่นลมอะค่ะในในเมืองของเรา ถ้าคุณเห็นด้วย ก็ ให้เห็นด้วย ถ้าคุณไม่เห็นด้วยเราก็กล่าวว่าไม่เห็นด้วยนะคะ อันนี้ Monkey ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่รู้จะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็น step by step ค่ะ ก็คือเป็นก้าวแรกของการเลือกตั้งนะคะ Monkey ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง Monkey and Gorilli นะคะ บ๊ายบาย